ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน weekly report นะครับ สองส่วนด้วยกันคือส่วน audit คิว ดี เอ็ม WeCare หนึ่ง ส่วน แล้วก็ในส่วนของ casino นะครับ เรามาที่ audit คิว ดี เอ็ม แล้วก็ WeCare WeCare ก่อนนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นของ audit คิว ดี เอ็ม ทั่วไปนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ สินค้าวีว่าไม่มีนะครับ ไปเป็นเฉพาะสินค้าที่มีคุณสภาพแข็งนะครับ แล้วก็น่าจะมีสินค้าเข้านะครับ อย่างที่พี่ไก่แจ้งในไลน์กลุ่ม มูฟาไอตัววีว่าในกลุ่มขาย นะครับ ก็น่าจะมีวันเข้าในในต้นต้นเดือนธันวาคมนะครับ ต่อมานะครับเป็นการตรวจสอบการใช้ตารางรถยนต์นะครับ ก็ ก็มีการล้างปกติแล้ววันนี้วันศุกร์ครับน้องเต้ยก็ไปล้างรถยนต์ตามปกตินะครับ เน้นย้ำกับน้องเต้ยและน้องเมย์นะครับ ช่วยกันดู ร่วงสภาพของรถยนต์นะครับ ว่ามีร่องรอยการถูกชนหรือร่องรอยการขีดข่วนหรือเปล่านะแจ้งกับทางพี่ตีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของพี่ตีจะได้รับผิดชอบในเรื่องของการใช้รถยนต์อย่างอย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสามครับในส่วนของเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเดือนนี้ส่งไปแล้วนะครับ ยอดประมาณ เก้าแสน กว่าๆนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ ของเดือนพฤศจิกายนผมส่งลิงก์ YouTube ให้กับพี่ก๊อฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของ audit ทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัว WeCare นะครับ WeCare ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เน้นๆตอนนี้ WeCare ก็จะมีเฉพาะเรื่องของการบริหารสินหนี้สินนะครับ การบริหารหนี้สินนะครับ ลูกหนี้มีสองรายคุณราตรีและคุณสามภพคุณราตรีนะครับยังค้างเราอยู่ หนึ่งพัน บาทก็ยังค้างอยู่ โดยน้องนุ่นตามมาตามมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ที่นี้ก็ยังแจ้งอยู่ว่ายังไม่มีเงินนะครับ ยังค้างอยู่ หนึ่งพัน บาท ส่วนคุณสามภพน่าจะชำระเข้ามาในงวด สิ้นประมาณสัปดาห์หน้านะครับ จะให้น้องนุ่นตามอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของการบริหารหนี้สิน การบริหารสินทรัพย์นะครับ ไม่ไม่มีการรับทรัพย์แล้วก็ยังไม่มีการประเมินนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ ตัว casino กันมั่งนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเราแล้วฮะ ตอนนี้ทำ ก็คือในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สิบสาม นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูยอดตรวจสอบนะครับ ยอดผู้สมัครฝากถอนนะครับ ของ casino ประจำสัปดาห์นะครับ เริ่ม ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ มาดูจากตารางกันก่อนนะครับ สรุปนี่ฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สมัครใหม่ เก้ารายนะครับ เป็นเงิน สี่พันห้าสิบ บาทนะครับ เติมเงิน สอง แสนหกหมื่นสี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รวม income หก สองแสนหก นะครับ ถอน สามแสนเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เราติดลบ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สมัคร ยี่สิบสาม คนนะครับ ยอดเงินของผู้สมัครอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับ เติมเงินหนึ่ง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รวม income ห้าแสนห้านะครับ ถอน สามแสนสาม กำไรอยู่สัก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ สมัครใหม่ สิบห้า ท่านนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เติมเงิน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่า income รวม ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ถอน สองแสนเก้าหมื่น แล้วกำไรอยู่ สองแสนสองหมื่น นะครับ พอวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สมัครใหม่ สิบหก ท่านนะครับ เป็นเงิน หกพัน บาทนะครับ น้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับยอดสมัคร สิบหก ท่าน นะครับ ยอดฝากอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ income ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ ถอน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับกำไรอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ตอนนี้ในสัปดาห์นี้กำไรอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ คาดว่าแล้วก็กำไร income รวมทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ ในส่วนของกำไรสุทธิตอนกำไรเบื้องต้นนะครับ จากเกมอยู่ที่ สี่ล้านสองหมื่น นะครับ กับเป้าของเราคือ ห้าล้านนะครับ น่าจะทำได้ไหม ผมว่ากัดฟันน่าจะทำได้ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ต้องลุ้นด้วยว่าบอลเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าเข้าก็จะไม่ถึง แต่ถ้าไม่เข้านะครับ มีการพลิกเป็นไปตามที่เกจิเขากำหนดเราก็น่าจะรอดนะครับ น่าจะกำไรนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัวสรุป ฝากถอนและกำไรนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของตัว ฝากถอนของบัญชีทิพดานะครับ บัญชีทิพดานะครับ สัปดาห์นี้มีการฝากเงินเข้ามาทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีการ เติมเงินนะครับทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น นะครับ แล้วก็เคลียร์ปันผลให้กับ partner อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ แล้วก็เคลียร์ให้กับลูกค้า ซี อาร์ พร้อมคืนหุ้นให้กับพี่ต้อมนะครับ รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนอกเกมอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ นี่ก็คือภาพรวมอย่างที่พี่ก๊อฟคุยกันไว้ในไลน์กลุ่มนะครับ ภาพรวมน่าจะถึง ห้า ล้านนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งประมาทในส่วนของ income รวมนะครับ เพราะว่า มันยังขาด ไปอีกแค่ไม่กี่ล้านนะครับ ถ้าเราตีว่าเราได้วันละ ห้าแสน ล้านหนึ่งสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สอง สิบสี่ สิบห้า ก็น่าจะถึง สิบห้า ล้านนะครับ น่าถึง สิบห้า ล้านนะครับ ก็ขอให้มันเป็น สิบห้า ล้าน แล้วก็น่าจะมากกว่าเดือนตุลา เพราะเดือนตุลาอยู่ที่ สิบสี่ ล้านเจ็ดแสนเองนะครับ เราน่าจะชนะในเดือนตุลา ซึ่งเดือนนี้อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะครับ เราโดนสกัดกั้นในเรื่องของการผู้สมัครใหม่นะครับ ในช่วงกลางๆเดือนนะครับ แล้วก็ เดือนนี้เราน่าจะโอเคครับ กำไรตามเป้า ห้า ล้านครับ ขอจบ Weekly Report ในส่วนของ Audit ทั่วไป แล้วก็ WeCare รวมถึง casino ที่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ